กล,งลงะงระงับอทั่วระงบับเออระงับบอกบอกับ้ามใช่ไหมจ้ามันไหลโซนอยู่ตอนนี้จ้าเดี้ยมันไหลโซนเออเออมัือว่าระงับนะตอนนี้ฮัโหลมกัมกโม่หมักแตงตน <laughs> มีคนวิ่ <laughs> งู่อ้โ่สบายดีสบายดี Hello, <laughs> สวัสดียำแรงวันอาทิตย์พี่น้องจะมีเบิกคนเบิงอยู่บ่เขาไปมองบ้านนะเด้ยีบ้านะเขากินร้อยเลยด้แต่ว่าไตทุ่นนะดิมีข้องเด้ยไม่แต่ว่ากลางเคื่อนแล้ต่ำๆมนเพาว่าบุวีจะไปถอดผ้จานะฮะแล้วก็มีไปลางค้องมันอยู่เทิงมันน่ะด้มาในน่านพระามหานี่นะ ดาวเดียวกันที่เขาไปงานล้แม่เติดละที่ว่าบอลอดรถเขาเบดลบอลอนรถกว้างเออบตึกบตึกยังะไอ้น้องเขาเบิรดล้ามาเบิดมอนีต้านนะก็มาคุยออยู่บัตึกบตึกแล้วก็มาคือที่ว่าไปตั้มนะซือกเมอกหนาเมียยยังคุน้มาอ้ยโ่วเปลี่ยนเชื่อัวนอนแล้วแงโทรศัพท์เดีวนีก่อน ก็เอามาแล้วก็่อคนคนะุอง้นี่บ่ได้เร่บ่ได้ว่ากิได้เรว่าสิค่เออ มีคนเบิ่งค่ะสองนาทีเขาเชื่อสมายนเบิ่งคิวคัดธรรมศาสตร์ตอนนี้เขาอยู่ในสวนได้พี่น้องเลยตอนนี้เขาอยู่ในสวนพี่น้อง ตอนนี้นอยู่ในสวนผักตัวหนึ่งเดียวไปเก็บผักมากิ้กับก้อยอปเลยมีสวนหนผักบลวผลาเห็น่าเต็มเลยใบสะพูก็มีเ<ถา>น<ถ>าะ สามนี่เลยพี่น้องบาทนี่สบายดีสบายดี